ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับโทเค็นนะครับน้องๆก็คือเป็นโทเค็นดาวนั่นเองนะครับเนาะที่สามารถไปแลก skin ปืนได้นะครับวันนี้นะครับพี่จะมาสอนรับหรือว่าสอนหาโทเค็นนะครับให้ได้เยอะที่สุดในวันหนึ่งนะครับน้องๆก็คือได้เป็นสิบ สิบอันเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็คือติดตามคลิปนี้เลยนะครับหรือว่าดูคลิปนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่อยากพลาดการหาโทเค็นนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะสอนหาหรือว่าวิธีเก็บนะครับน้องๆว่าเก็บยังไงให้ได้เยอะที่สุดนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่มีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะครับน้องก็คือกิจกรรมที่พี่จะมาให้เล่นวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของการแจกเพชรนั่นเองนะครับหรือว่าแจกบัตร Garena นั่นเองนะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้บัตร Garena หรือว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็คือง่ายๆเลยนะครับเพียงแต่น้องๆกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับน้องๆก็คือถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง เก้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทแล้วก็ตัวละคร เอ หลอกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็ทำตามกติกาเลยนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเราก็มาคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับน้องๆเราก็เพียงเท่านี้นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้เพชรจากพี่เป็นหมื่นๆนะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามคนละหนึ่งทีนะครับน้องๆก็คือถ้าครบแสน sub เมื่อไหร่นะครับเนาะมาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่แจกเพชรเป็นหมื่นๆแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือกิจกรรมวันนี้นะครับก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีแบบว่าแจกฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าพี่จะมารายงานกิจกรรมสายฟรีล้วนๆเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็คือไม่เกี่ยวกับสายเติมเลยนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้แจกฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็บางคนก็ยังไม่รู้เล่นนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมแม็กลาเลนนั่นเองนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับน้องๆก็คือทุกคนนะครับต้องได้ไปหาโทเค็นนะครับเพื่อมาแลก skin รถแบบฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็น skin รถสีเขียวแม็กลาเลนนะครับน้องๆก็คือตัวนี้นะครับไม่มีขายแน่นอนนะครับเนาะก็คือต้องได้ทำภารกิจหรือว่าเล่นเกมเอานะครับน้องๆแล้วก็ในนี้นะครับก็มีแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็แบบว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีซุดเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็คือสำหรับเรื่องซุดนะครับก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นวันที่ ยี่สิบสามนะครับจนถึงเดือนหน้าเลยนะครับน้องๆก็เป็นวันที่สามเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของการแจกฟรีนะครับเนาะสเก็ตบอร์ดนะครับโปรไฟล์นะครับน้องๆเราก็มีทางของพื้นหลังด้วยนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของพื้นหลังนั่นเองนะครับเนาะก็จะเข้ามาวันที่ ยี่สิบหกนะครับน้องๆก็จนถึงวันที่หนึ่งเลยนะครับเนาะแล้วก็ทางด้านกระเป๋านะครับน้องๆก็คือจะมาแจกฟรีนะครับเนาะก็เพียงแต่น้องนะครับลงไปเล่นเกมนะครับก็จะเข้ามาวันที่ สามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับน้องๆจนถึงเดือนหน้าเลยนะครับก็เป็นวันที่หนึ่งเลยนะครับน้องๆเออก็จะเข้ามาแจกฟรีนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆใครที่แบบว่าอยากได้ skin สัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับน้องๆก็คือแบบว่าได้แน่นอนนะครับเนาะ skin สัตว์เลี้ยงนะครับจะเข้ามาวันที่สองหาวันที่หกเดือนหน้าเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับยังไม่มี skin รถบีฟูนะครับน้องๆก็คือสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นวันที่เจ็ดหาวันที่แปดเดือนหน้านั่นเองนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ skin รถแม็กลาเรนนะครับน้องๆก็คือจะรับได้วันที่สิบเก้าหาวันที่ยี่สิบสามนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับน้องๆก็คือมันจะมีโทเค็นให้เราเก็บนะครับเนาะส่วนโทเค็นนะครับก็เก็บไม่ยากเลยนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆนะครับลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะให้ครบสามเกมเท่านั้นนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับ skin รถแม็กลาเรนนะครับหรือว่าสะสมโทเค็นนะครับน้องๆไปแลกได้เลยนะครับเนาะก็คือวันหนึ่งเราจะได้รับสองโทเค็นนะครับน้องๆก็สะสมให้มันถึงสิบโทเค็นนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับก็คือน้องๆก็สามารถไปแลก skin รถได้แล้วนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแต่น้องๆนะครับลงไปเล่นในเกมหรือว่าในโหมดอะไรก็ได้นะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นโหมดสี่ versus สี่หรือว่าจัดอันดับนะครับเนาะในโหมดอะไรก็ได้นะครับเพียงแต่น้องๆลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะให้ครบสามเกมเท่านั้นนะครับก็สะสมได้นะครับน้องๆก็คือแม็กลาเรนนะครับถ้าจะแลกได้นะครับก็อยู่ที่สิบโทเค็นนะครับน้องๆก็สามารถไปสะสมกันได้นะครับเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับน้องๆลงเล่นเกมเท่านั้นนะครับก็มารับตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆเราก็ในนี้นะครับก็มี skin ปืนด้วยนะครับเนาะก็แบบว่ามีทั้ง skin ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับน้องๆเราก็มีทางด้านสองคอสกาด้วยนะครับน้องๆก็แบบว่าสอง skin เลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นแม็กลาเรนตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแม็กลาเรนสีเขียวแบบนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่บอกเลยนะครับน้องๆ skin ตัวนี้นะครับไม่มีขายแน่นอนนะครับน้องๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับเนาะว่าจะไม่เป็นของ rare นะครับน้องๆก็คือมันจะเป็นของ rare แน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับไม่มีขายแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็ skin แม็กลาเรนตัวนี้นะครับน้องๆก็มีสถานะด้วยนะครับน้องก็คือเร่งนะครับน้องๆก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับจะเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับเนาะแต่เสียดายนะครับน้องๆก็คือจะพังเร็วนิดนึงนะครับเวลาโดนศัตรูยิงโถมกระสุนใส่นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะทุกอันก็มีนะครับน้องๆก็คือมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับส่วนรถคันนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าวิ่งเร็วนะครับเนาะแต่เสียดายนะครับพังเร็วเหมือนกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็น skin รถที่สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็คล้ายๆแม็กลาเรนที่พี่เติมมาเลยนะครับน้องๆแต่เป็นสีส้มนะครับเนาะแต่อันนี้เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ที่หลักๆของเราวันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่จะมาสอนหาตัวนี้นะครับน้องๆก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะรับได้เป็นสิบ สิบอันนะครับต่อวันนั่นเองนะครับน้องๆเราก็สามารถสะสมไว้ได้เลยนะครับเนาะเราก็ไปแลก skin ปืนได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะครั้งนี้นะครับมาแจกนะครับน้องๆก็คือ จี เอ็ม นะครับได้เพิ่มโอกาสให้เรานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็คือโอกาสที่เราจะได้ปืนถาวรนั่นเองนะครับเนาะก็เพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็คือไม่ยากเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โทเค็นเป็นสิบ สิบอันนะครับเพียงแต่น้องๆไปเล่นให้ครบนะครับน้องๆก็คือตามเวลาที่เขากำหนดนั่นเองนะครับเนาะส่วนเวลาก็แบบว่าง่ายๆนะครับน้องๆก็คือเพียงแต่น้องๆนะครับลงไปเล่นให้ครบสามสิบนาทีบ้างนะครับน้องๆแล้วก็หกสิบนาทีบ้างแล้วก็หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับน้องๆก็คือถ้าพูดง่ายๆนะครับประมาณสองหรือสามชั่วโมงนะครับน้องๆก็สามารถมารับตรงนี้กันได้เลยนะครับเนาะสำหรับโทเค็นนะครับน้องๆก็คือวันหนึ่งนะครับจะได้สิบโทเค็นนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเล่นครบชั่วโมงนั่นเองนะครับก็รับไปเลยนะครับสิบโทเค็นนะครับน้องๆต่อวันเลยนะครับเนาะก็แบบว่าได้เป็นสิบ สิบอันเลยนะครับน้องๆแล้วก็โทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆเมื่อรับมาแล้วนะครับยังไม่ได้แลกได้เลยนะครับน้องๆก็คือมันจะให้เราสะสมนะครับเนาะวันไหนที่แบบว่าอัปเดต skin ปืนเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็เราแลกได้เต็มที่เลยนะครับอยากแลก skin ปืนตัวไหนก็แลกได้เต็มที่เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเราก็เรื่องหาโทเค็นพี่ก็สอนไปแล้วนะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นในเกมนะครับให้นานที่สุดนั่นเองนะครับเนาะโหมดที่พี่แนะนำนะครับน้องๆก็คือเป็นโหมด rank นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเก็บแต้มนะครับแล้วก็อยากได้เวลาไปด้วยนะครับน้องๆก็คือโหมด rank นะครับเนาะได้เล่นภารกิจตัวนี้ไปด้วยแล้วก็ได้เก็บแต้มไปด้วยนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาวันนี้นะครับน้องๆก็มีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับการอัปเดตวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของชุดก็จินะครับน้องๆแล้วก็มีคาตานะตัวใหม่นะครับน้องๆก็คือเป็นคาตานะสีชมพูนะครับเนาะแล้วก็ชุดฟาโลนะครับน้องๆก็คือครั้งหนึ่งนะครับหมุนอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากลองมาหมุนเล่นนะครับน้องๆหรือว่ามาสุ่มเล่นนะครับก็สามารถมาเล่นกันได้เลยนะครับเนาะครั้งแรกนะครับอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่างบน้อยนะครับน้องๆก็คือพี่แอบไปเล่นมาแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือพี่ได้นะครับน้องๆก็คือพี่ได้หมายเลขหกนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับพี่ว่าจะไม่รายงานนะครับน้องๆก็รายงานนิดนึงละกันนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin สัตว์เลี้ยงเท่ๆนะครับเนาะหรือว่า skin ตัวนี้นะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาในร้านค้าเราก็เข้ามาตรงกล่องได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้มีกล่องตัวนี้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นกล่องสัตว์เลี้ยงแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้เลยนะครับเนาะก็มี skin นะครับแล้วก็ในนี้นะครับก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อยู่ที่ยี่สิบห้าเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือถ้าใครอยากสุ่มนะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้ละกันนะครับน้องๆก็ยี่สิบห้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็ไม่แพงนะครับน้องๆแล้วก็ไม่เกลือด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามองหาสัตว์เลี้ยงดีๆหรือว่าอยากได้ skin สัตว์เลี้ยงโหดๆนะครับน้องๆก็กิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ในนี้นะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมาย skin นะครับเนาะหรือว่าสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับน้องๆก็สามารถสุ่มกันได้นะครับเนาะกล่องโทรศัพท์คนปล้นโลกก็อยู่ในนี้นะครับน้องๆก็สามารถมาสุ่มกันได้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสุ่มนั่นเองนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามานานพอสมควรนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่มีเพชรก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าอยากได้นะครับน้องๆก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับเนาะว่าอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่จะเติมให้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้มาสุ่มกล่องแบบนี้นะครับน้องๆอันไหนที่พี่เติมให้ได้เดี๋ยวพี่เติมให้นะครับเนาะอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่แจกให้ละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบไม่ชอบก็สามารถติชมกันได้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากหาโทเค็นนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเพียงแต่น้องๆลงไปเล่นในเกมให้ครบสามชั่วโมงเท่านั้นนะครับน้องๆก็สามารถรับโทเค็นทั้งหมดได้เลยนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โทเค็นนั่นเองนะครับน้องๆเออก็ถือว่าง่ายๆนะครับเนาะลงไปเล่นในเกมนะครับแล้วก็ได้ skin แม็กลาเรนด้วยนะครับก็ถือว่าได้สองเด้งเลยนะครับน้องๆแล้วก็ วันนี้นะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับคลิปนี้พี่ขอสักสามร้อยไลค์แล้วกันนะครับเนาะก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับน้องๆพี่ขอสักสามร้อยไลค์แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆก็คือถ้าใครอยากสนับสนุนพี่นะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับถ้าไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะมันจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นเองนะครับน้องๆเออก็เท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่เต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย